สวัสดีครับ วันนี้ร้าน หนึ่งศูนย์เก้า แคมป์ จะมารีวิวมีดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเนี่ยครับ คือที่ออกมาทีแรกเขาก็จะใช้ชื่อรุ่นว่า HUNTER PRO นะครับ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยคือตัวเนี้ยที่ผลิตในรุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ที่ผลิตออกมาครั้งแรกเลยจะผลิตเป็นรุ่นนี้ ก็จะใช้ชื่อรุ่นว่า HUNTER PRO แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแก้มแก้มพลาสติกครับ ก็จะมาพร้อมซองแบบนี้เนี่ยครับ ก็จะไม่มีที่เหน็บอะไร ก็จะมาพร้อมซอง และพอช่วงหลังเขาก็จะได้มีการปรับปรุงขึ้นมา ก็จะเปลี่ยนเป็น HUNTER PRO ALOX เนี่ยครับ ALOX นี่ก็คือแก้มปีเนียม ก็คือแก้มตัวนี้เป็นปีเนียม งานก็จะดูหรู ดูสวย กว่าที่เป็นแก้มพลาสติกอย่างนี้ เนี่ย อันนี้ก็จะเนี่ย HUNTER PRO ตัวนี้ก็จะปรับปรุงขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ก็คือเพื่อที่จะให้เปิดง่ายจากรุ่นที่เป็นสีแดงตัวนี้ก็คือทำเป็นตัวนี้ขึ้นมาก็เป็นรูเปิดเนี่ยรูเปิดเนี่ยรูเปิดสามารถเปิดมือเดียวได้ชุบอืมมันก็จะเป็นรูเปิดขึ้นมา และพอในช่วงหลังเมื่อปี สองพันสอง สองพันสอง สองพันสาม ก็เริ่มมีการปรับปรุงขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง นั่นก็คือจะใช้ชื่อว่า EVOKE แทนเนี่ยครับ ชุดที่เป็นรุ่นของ EVOKE ก็คือจะเปลี่ยนจากที่เป็นรู เป็นรูในรุ่นดั้งเดิมเนี่ย เป็นสตันแทนเนี่ยแต่พอที่รุ่นที่เป็น Alloc ทั้งหมดเขาก็จะใส่คลิปเหน็บตัวนี้ออกมาให้ ซึ่งพอที่เขาใส่คลิปเหน็บมาอย่างลักษณะเนี้ย เขาก็จะไม่มีแถมซองมาแล้ว ก็จะต้องซื้อต่างหากละ เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็คือ ซื้อซองต่างหาก ก็ ก็เหมือนกัน ถ้าคนที่ต้องการซื้อซองก็จะต้องซื้อซองรุ่นนี้มาใส่เหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้จะมีมาให้ใน ในตัวที่เป็น ที่เป็นตัวก่อน อย่างตัวไม้อย่างเงี้ย เขาจะไม่มีที่เหน็บมาเนี่ย ถ้าไม่มีที่เหน็บเขาก็จะให้ซองมาด้วย เนี่ย พวกนี้ ไม่มีที่เหน็บก็จะได้ซองมาด้วย แต่พอมีที่เหน็บแล้วก็คือ เขาก็ใช้เป็นที่เหน็บเป็นการพกพา เขาก็จะไม่แถมซองมาแล้ว ส่วนคลิปเหน็บตัวนี้นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้ก็สามารถใช้วิธีดันออกมา ก็คือดันตรงนี้วางกับโต๊ะแล้วก็กระแทกคลิปหนีบตัวนี้ก็จะหลุดออกมา ก็จะเหลือแต่ตัวเปล่าๆ ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้ชิ้นนี้ สามารถถอดได้ พอมาปรับเป็น EVOKE เนี่ย ที่ ที่เปลี่ยนไปก็คือปุ่มตัวนี้ใช้เป็นปุ่มสตันแทน ก็จะเปิดอย่างนี้ นี่ นี่ ก็จะเป็นสวิตช์เมคอยู่ เหมือนเดิม นะ ส่วนตัว EVOKE เนี่ย มันจะมีด้วยกัน จริงๆจะมีด้วยกัน ห้า รุ่น พอดีว่าผมขาดไปอยู่รุ่นหนึ่ง ก็คือถ้าตัว EVOKE เนี่ย จะมีดำทั้งอันอยู่อีกหนึ่งรุ่น ตัวนี้จะเป็นลายทาง เอ้ย ลายพราง เนี่ย ครับ ตัวนี้จะเป็นใบ ใบจากคนละทรง กับรุ่นปกติ เนี่ย คือ คือปกติเขาจะใช้ทรงนี้ เนี่ย แต่นี้มันจะเป็นทรงนี้ ทรงนี้เขาจะเรียกว่าทรงโบวี่นะครับ ก็ แลมโบ้ ก็คือทรงเนี้ย ทรงโบวี่ ลาย เก็บ ตัว EVOKE เนี่ย จริงๆเป็นมีดที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้รางวัล Red Dot ปี สองพัน ยี่สิบสาม ก็ ปีที่แล้ว ในชุดนี้ แต่ชุดที่เป็นชุด EVOKE เนี่ย ชุดเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีแถมเชือกมาให้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นชุดที่เป็น HUNTER PRO เขาก็จะมีให้เชือกมา เส้นหนึ่ง อย่างนี้ เนี่ย HUNTER PRO ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ กล่องตัวเก่า ถ้าเป็น EVOKE แล้วก็จะเป็นกล่องที่เป็นกล่องรุ่นใหม่ EVOKE ก็จะเป็นกล่องที่เป็นกระดาษ สมัยก่อนกล่องเขาจะบางไงครับ ที่มาใส่ใน Hunter Pro มาส่วนใหญ่กล่องข้างในจะเสีย นี่นี่ก็ใบ รับประกันต่างๆของเขา คู่มือการใช้งาน ใส่มา เนี่ยเรามาดูกล่องตัวรุ่นเก่า คือรุ่นเก่าเนี่ยกล่องเขาจะเป็นกล่องแบบเนี้ย พอตรงเนี้ยมันบางมาก เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแค่ติดไว้ พอเราส่งไปรษณีย์ ขนส่งเนี่ยเขาไม่ระวัง พอเขาโยนทีนึงเนี่ยด้วยน้ำหนักของมีดเนี่ยมันทำให้กล่องตรงนี้ขาด เนี่ยจะทำให้กล่องตรงนี้ขาด ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งจะเป็นค่อนข้างจะเยอะมาก เขาก็เลยเปลี่ยนกระดาษข้างในขึ้นมาเนี่ย เนี่ย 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 คือ คือไม่ได้ขาดเพราะว่าร้านทำขาดหรือตัวโชว์นะ ส่วนใหญ่จะขาดเพราะว่าการขนส่งบ้านเรา กระแทก พอกระแทกตรงนี้ ตรงนี้ยุบเข้าไปเลย อย่างเงี้ย อันนี้ดัน เนี่ยก็ขาด ตัวที่เป็น Hunter Pro เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย เขา เขาก็เลิกผลิตไปแล้ว ที่เป็นรูอย่างนี้ทั้งหมดเขาจะเลิกผลิตไป หมดเลย แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็น เป็นหมุดที่เป็น EVOKE แทนหมด หมุดตัวนี้ก็สามารถถอดเก็บได้นะครับ ถอดได้ ถอดเปลี่ยนได้ คิดว่า ในต่อๆไปเขาน่าจะมีการผลิต หมุด แต่ง มาแทนตัวนี้ เพราะว่าถ้าปกติแล้วมีดที่เขาจะไม่ผลิต ของแต่งเพิ่ม เขามักจะเป็นหมุดตายตัว ไม่น่าจะใส่หมุดที่สามารถหมุนถอดออกมาได้ อันนี้ก็คือคิดว่าในอนาคตเขาน่าจะผลิตอุปกรณ์แต่งเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ VICTORINOX เนี่ย ค่อนข้างจะผลิตอุปกรณ์เสริมมาใส่ในมีดรุ่นเก่าๆเยอะขึ้น เพื่อ อาจจะเป็นเพราะว่าให้ลูกค้า ให้มีดดูดีขึ้น ให้ลูกค้ามีทางเลือก แต่งให้ไม่เหมือนใคร อย่างเงี้ย เพราะว่ามีด มีดเขาเหมือนกับว่าถ้าเราซื้อไปเนี่ย สิบคนก็จะเหมือนกันหมด ซึ่งพอปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะเริ่มแต่งเป็นอุปกรณ์แต่งเสริมพิเศษหรืออะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู อย่างเช่นตัวนี้ นี่ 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 นะครับ ตัว ตัวนี้นี่ นี่ตัวนี้นี่ นี่ นี่ครับ อย่างเช่นตัวนี้ เนี่ย เนี่ยครับ อันนี้เป็นแท่งจุดไฟนะครับ อันนี้ก็อันนึงพันกว่าบาท เนี่ย มันก็กลายเป็นเวลาเราใส่กับตัวอุปกรณ์แท่งจุดไฟเขา ไอ้ตัวด้านล่างเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็น จะเป็นเหมือนกับเชื้อไฟอะครับ เนี่ย เนี่ย มันก็จะเป็นลายแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งเวลาพกก็เหมือนกับว่าโดดเด่นขึ้น เนี่ย ไม่เหมือน ไม่เหมือนกับคนอื่นอย่างเงี้ย แต่ก็ราคาค่อนข้างสูง หรือไม่เนี่ย อันนี้ก็เป็นหมุดสี สมัยก่อนเขาจะมีแต่ตัวเนี้ย ตัวเทาอย่างเดียวที่เป็นปากแบน อ่ะ หลังๆเนี่ย ก็จะมีอย่างเงี้ย ตัวไขควงอย่างเงี้ย ตัวหกเหลี่ยม ตัวนี้ก็ไว้ดันโทรศัพท์มือถือถือใส่ซิมการ์ดเนี่ย ก็คืออุปกรณ์ลูกเล่นลักษณะเนี้ย ซึ่ง Victorinox อ่ะ เขาเริ่มผลิตออกมาขายในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอะขึ้น ทางเราก็จะคาดการณ์ว่าเนี่ย อย่างหมุดตัวเนี้ย คิดว่าลงไปเขาน่าจะหาอะไรมาแต่งเพิ่ม เพราะว่าไม่งั้นทางหมุดเขาคงจะไม่ทำให้สามารถถอดออกได้หรอก เนี่ย แต่ก็ต้องรอต่อไปในอนาคตว่าเขาจะเปลี่ยน ในรูปลักษณะไหน ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ราคา ก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ในใต้คลิปนะครับ ถ้าติดต่อทางร้านก็ทางร้านก็จะมีเพจนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า Camp นะครับ Facebook แล้วก็ Lazada Shopee ก็จะเป็นร้าน หนึ่งศูนย์เก้า Camp เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเล่มไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ